สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวตามคำขอของพี่ๆนะคะ ในคลิปที่แล้วที่บอกว่า ถ่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูนะคะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของที่ ฟาร์มของ โบเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะพ่อพันธุ์หลักของที่ฟาร์มเรานะคะ ก็จะมี2ตัวนะคะ เป็นหลัก เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง
ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์หลักของที่ฟาร์มเลยนะคะ เป็นก๋อยค่ะ จะมีชื่อว่าฟ้าทลายโจรนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเก็บไฟมา 4 ไฟแล้วค่ะ ชนะรวดทั้ง 4 ไฟเลยนะคะ ในการแสดงเนี่ยก็จะอันกว่าค่ะดำนอนทั้ง 4 ไฟเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เคยมีพี่ๆนะคะที่ติดตามเขาก็ขอแบ่งให้ 20 ใบเทานะคะ แต่ว่าทางโบกับพี่ฮอตก็รู้สึกว่าตัดใจปล่อยไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้พ่อพันธุ์ดีๆไว้ในมือเนี่ยมันหายากค่ะจะให้ปล่อยไปแล้วก็ไปซื้อตัวอื่นหรือว่าไปหาตัวอื่นอย่างเงี้ยก็กลัวว่าเราจะไม่ได้ของดีมาอยู่ในมือนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าจะเก็บเขาไว้แล้วก็เอามาเพาะพันธุ์แบ่งให้กับพี่ๆที่ติดตามเราดีกว่านะคะ
พ่อนี้นะคะจะมีลูกชุดต่อไปอีก 14 ตัวนะคะ ในส่วนของแม่พันธุ์เนี่ยก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกชนแสงพี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะดูคลิปการแสดงนะคะ ก็สามารถทักเฟซนี้ไปได้เลยค่ะ หรือจะแอดไลน์นี้ก็ได้นะคะ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพ่อพันธุ์หลักอีกตัวหนึ่งของฟาร์มเราค่ะ ตัวนี้จะชื่อว่าเจ้าบรูซลีนะคะพี่ๆ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพม่านะคะ โครงกระดูกง่อนค่ะ รอยตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ราวๆ 28 ถึง 3 โลได้ค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เราเพาะพันธุ์ออกมานะคะ ประวัติคือจ่ายลูกถึงสนามมาแล้วนะคะ เช็ค feedback กับน้องลูกค้าที่แบ่งไปนะคะ แบ่งวัดดวงไปแค่ 7 ใบแดงเองค่ะพี่ๆ แต่ตอนนี้เนี่ยมีลูกค้ามาขอแบ่ง 10 ใบเทานะคะ แต่ว่าน้องไม่ขายกำลังจะปั้นชนอีกรอบค่ะ สายนี้เราแบ่งมาจากมิตรภาพฟาร์มนะคะ พี่ของสายนี้ก็ได้ชนลานด้วยค่ะ สังเกตดูนะคะ เจ้าตัวนี้เจ้าจับสวยปีกหนาไม่มีตำหนิเลยค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยก่อนจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยเราเช็คแล้วนะคะ แข้งลึกมากค่ะพี่ๆ ชุดลูกของเจ้าบรูซลีอีกเดือนกว่าๆเดือนพฤษภานี้นะคะ ก็มีแบ่งนะคะพี่ๆ มีอยู่ 7 ตัวค่ะ ใครที่สนใจอยากดูคลิปการแสดงของเจ้าบรูซลีก็สามารถทักเฟซนี้ หรือทักไลน์นี้ได้เลยนะคะ สามารถทักมาคุยกันได้ค่ะพี่ๆ
มาดูพ่อพันธุ์ตัวต่อไปของฟาร์มเรานะคะ ตัวนี้คุ้นๆกันไหมคะ เจ้านี่คือเจ้าฟ้าทมิฬค่ะ ซึ่งเป็นพ่อของเจ้าฟ้าทลายโจรนั่นเองค่ะ ความเก่งนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้เนี่ยจ่ายลูกอย่างฟ้าทลายโจรได้ จ่ายลูกตีดำได้ ก็เหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเราแล้วค่ะ เช็คแล้วผ่านเราค่อยนำมาทำเป็นพ่อพันธุ์นะคะ อีกอย่างคือสำหรับเราสายพัฒนาแล้วเนี่ยไก่เก่งแค่ไหน ถ้าจ่ายลูกไม่เก่งก็ไม่สามารถนำมาพัฒนาต่อไปให้ดีได้ค่ะ ถือว่าฟ้าทลายโจรกับฟ้าทมิฬเนี่ยคือลูกเพาะชุดที่สำเร็จของฟาร์มเราเลยค่ะพามาดูตัวต่อไปนะคะพี่ๆ ตัวนี้นะคะนำเข้ามาได้ไม่นานค่ะ จะเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปได้ไหมก็จะรอเช็คนะคะ ตัวนี้สายจะเป็นของบิ๊กกัปมหานครเสือดำสังเวียนแตกนะคะพี่ๆ เราตั้งชื่อให้เขาว่าเจ้าบิ๊กบอสนะคะ แม่ของเขาก็คือคู่เกิดของกำไลเงินค่ะ ที่มีค่าตัว 150 ใบเทาค่ะ ส่วนสายของเขาก็จะเป็นเยียบุรีรัมย์เม็ดเงินบวก VIP นะคะ คู่เกิดคอกนี้นะคะ ได้ข่าวว่าถูกแบ่งไป 30 ใบเทาเลยค่ะ เราเลยคิดว่าตัวนี้ไม่น่าพลาดค่ะ เราตั้งใจว่าจะเช็คให้ดีและเตรียมเพาะพัฒนาต่อรอแบ่งให้พี่ๆค่ะ รอติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ถ้าเช็คแล้วผ่านเมื่อไหร่ก็จะอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันอีกทีนึงค่ะ ต่อไปนะคะก็จะพามาดูพ่อพันธุ์ที่เตรียมจะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของเราค่ะ ตัวนี้เราเพิ่งแบ่งมาได้ไม่นานนะคะ เตรียมจะทำพ่อพันธุ์ต่อไป เราตั้งชื่อให้เขาว่ามหาเฮงค่ะ เพราะพ่อของเขานะคะก็คือมหาชนค่ะ มีค่าตัว 300 ใบเทาเลยนะคะ เจ้ามหาชนนะคะก็จะเป็นทายาทของเจ้ามหานครค่ะ ส่วนแม่ของเขาก็จะมีสายแดงหล่อเยียปานเดอซันน้องชายแท้ๆเจ้าราอูล500,000หนุ่มโลงหมี่ค่ะ เจ้ามหาชนเป็นไก่ตัวรักตัวเลี้ยงชนแพงของสจโบอาลาดินนะคะ เป็นไก่แข้งพิเศษ แข้งลึกตีให้กลัวเบอร์แข้งดี ปากไว IQ ดีเดินได้ถอยได้ อึดอัดมีมาล่อนะคะ เป็นไก่ครบเครื่องตีได้ทั้งพม่าและเชิงเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่นำเข้ามาแล้วเราคิดว่าไม่น่าจะพลาดค่ะ อีกไม่กี่เดือนเราก็จะลองเช็คดูแล้ว ถ้าเช็คแล้วผ่านยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ รีวิวให้ดูแล้วนะคะสำหรับพ่อพันธุ์นะคะ ส่วนแม่พันธุ์เนี่ยโบจะเอาไว้ทำคลิปต่อไปนะคะพี่ๆ เพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็วันนี้ที่เรามาถ่ายอะค่ะ ฝนก็กำลังจะตกพอดีเลยค่ะ ก็เลยต้องรีบเก็บไก่นะคะ เคลียร์พื้นที่สำหรับที่จะเก็บของด้วยนะคะ เพราะว่าในคอกใหม่ของเราของยังระเกะระกะเยอะเลยค่ะ ส่วนในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมานำเสนอในเรื่องของแม่พันธุ์นะคะ ให้พี่ๆได้ชมกัน ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้โบก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ